ถ้าเจอของสิ่งนี้ก็น่าจะต้องกลัวนะพี่
เอาไว้ป้องกันตัวจากพวกลูกน้องไอ้โผนอย่างเงี้ยครับไว้ป้องกันสิ่งชั่วร้ายครับ
อ๋อ ก็ได้อยู่แหละ
อืม
แต่ลุงไม่มีอะไรหรอก มันอยู่ที่ศรัทธา
อืม ผมอยากจะให้ลุงมาช่วยปลุกเสกให้หน่อยจะได้หรือเปล่าจะเป็นการรบกวนลุงหรือเปล่าครับ
ไม่หรอก
งั้นผมจะขอให้ลุงช่วยปลุกเสกให้หน่อยได้หรือเปล่าครับ
สักครู่นะ
ได้นะถือว่า แหลมใช้ได้ พอมาทำพิธีได้ไหมลุงมีใบนี้
ได้
อืม งั้นผมขออนุญาตจริงๆนะครับลุงขออนุญาตรบกวนลุงหน่อยนะครับ ขออนุญาตรบกวนลุงจริงๆครับ ขออนุญาตถอยห่างพี่พี่
เอาไป
สวัสดีครับ ผม Lek เดินในป่า ก็วันนี้เนี่ยเดินทางมาคนเดียวนะไม่มีใคร แม้แต่คนเดียว ก็ผมเนี่ยก็ได้ห่างหายจากการถ่ายคลิปนานแสนนานแล้วนะก็เนื่องจากว่า ติดการเรียนอย่างมากเลยนะพี่นะ ก็ต้องกราบอภัยพี่ๆหน้าที่นี้เลยนะก็ คาดว่าน่าจะเดือนกุมภาประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดก็โรงเรียนคงจะได้ปิดเทอม พักหลังมานั้นเราก็คงจะได้เจอกันยาวๆไปนะพี่ๆก็วันนี้เนี่ยผมก็ มีของมาให้ลุงชัยนะพี่ๆนะก็จะเป็นเสื้อผ้านะก็อาจจะไม่ให้ให้อะไรเขาเยอะแล้ว แล้วก็ จะมาให้ลุงเนี่ยปลุกเสกมีดอาคมให้สักเล่มหนึ่งนะพี่ๆนะเพื่อให้การเดินทางของผมเนี่ยราบรื่นขึ้นนะเวลาเจอพวกสิ่งชั่วร้ายอย่างนี้ก็จะได้ จะจัดการได้นะก็ ก่อนไปชมคลิปนี้ก็ขอกำลังใจนะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยก็ มาเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปครับ ก็ที่ ผมก็จะลองหาลุงชัยนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะเจอลุงแกหรือเปล่านะ โหถ้าเจอก็ถือว่าผมเนี่ยโชคดีมากๆเลยนะ เพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยอย่าว่าแต่ผมเลย พี่แดงก็มีแค่พี่แดงนะที่จะเจอบ่อยนะแต่คนอื่นนี้ ไม่มีใครได้เจอลุงชัยนะพี่ๆนะ ก็ถ้า ได้เจอลุงก็ถือว่าโชคดีนะพี่ถ้าไม่เจอก็ คลิปนี้ก็คงจะไม่ได้ถ่ายออกมานะ ก็จะเป็นประมาณนี้พี่ถ้าคลิปนี้ถ่ายถ่ายออกมาคือเจอลุงชัยแน่ๆนะพี่ ได้ปล่อยแน่นอนคลิปนี้ถ้าเจอลุงชัยถ้าไม่เจอก็ผมก็จะไม่ปล่อยนะ เพราะว่า เราเนี่ยจะไม่ค่อยได้เจอลุงชัยนะพี่นะสังเกตจากช่องอื่นได้นะจะไม่มีช่องไหนนะพี่นะ ที่ได้เจอลุงชัยนะพักหลังมานี่นะหมายถึงพักหลังนะพี่พี่ อืม มันจะมาเจอเข้ากับรองเท้าไม้หอม ของใครก็ไม่รู้นะพี่พี่นะ นี่นะ ผมว่าถ้ามีเชือกเนี่ยเราก็สามารถเอากลับไปใส่ได้นะ แต่ว่าของอย่างนี้เนี่ย อาจจะยังมีเจ้าของเราอย่าไปยุ่งเลยดีกว่า เราเดินตามหาลุงชัยกันต่อดีกว่า พี่ๆนะ ผมก็ได้มีอาวุธป้องกันตัวชนิดหนึ่งนะเอาไว้ ป้องกันตัวจากพวกลูกน้องไอ้โผนนะ ไม่รู้นะเดี๋ยวนี้มีไอ้โผนไอ้แผนด้วยนะ เห็นเขาบอกกันไอ้แผนนะเป็นพี่หรือเป็นน้องไอ้โผนก็ไม่รู้นะ ผมก็ อันนี้เรื่องนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะพี่ๆนะ แต่ก็ถ้าจะเป็นลูกน้องไอ้แผนไอ้โผนไม่รู้นะ ถ้าเจอของสิ่งนี้ก็น่าจะต้องกลัวนะพี่ๆ ก็ พี่นะ ช่วงปิดเทอมเนี่ยผมก็จะได้ถ่ายคลิปกับ น้องปลาทูบ่อยขึ้นนะพี่ๆนะ ตอนนี้พี่ๆนะ ความรู้สึกผมเนี่ย แค่ความรู้สึกนะพี่นะมันสัมผัสได้ว่า เหมือนจะเจอลุงชัยนะ ลุงชัย อยู่ไหมครับ ผมยังไม่ส่งเสียงนะก่อนนะพี่นะ มันอันตรายเกินไปนะ ที่จะส่งเสียงออกมาอย่างนี้นะ ข้างล่างก็เป็นทางของพี่ เดี๋ยวคิดว่าจะเดินขึ้นไปกันต่อดีกว่า
เฮ้ย ไอ้หนู
ใครครับ
มาทำอะไรแถวนี้
ผมมาตามหาลุงชัยครับ
มีอะไร
ใช่ลุงชัยไหมครับนั่นน่ะ
ใช่
อ๋อ ผม
มีธุระอะไร
ผมมีธุระ
ตรงนี้อันตราย
ผมมีธุระกับลุงครับผมมีของมาให้ลุงด้วย
ของอะไรอีก
เอาเสื้อผ้ามาให้ลุงครับ ทำไมลุงผมสั้นขึ้นจังครับผมจำลุงไม่ได้เลยนะเนี่ย ผมดีใจ
ตัดผมแล้ว
อ๋อใต้ผมแล้วครับ
ใช่
ผมจำลุงแทบไม่ได้เลยครับ ลุงลงมาก่อนสิครับลุงมีของมาให้ด้วย ลงมาคุยกันข้างล่างก่อนครับ ลงดีๆนะลุง ระวังตัวหน่อยนะครับ ลุงลงมาพี่ กระเป๋าลุงเปิดอะครับลุง
ใช่
เดี๋ยวลุงลงมาก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมปิดให้
เองมาทำอะไรแถวนี้
ผมมาหาลุงครับ แต่ว่าช่วงมือนี้ผมไม่มาแล้วนะครับแต่ว่าช่วงเช้าผมยังกล้าพอมาครับผมมีอาวุธครับ ผมขอนี้ขออนุญาตเดินเข้าไปหาลุงนะ
ได้
อนุญาตตั้งกล้องก่อนนะพี่พี่นะ ถ่ายได้ใช่ไหมลุงถ่ายได้นะ
ได้
ไม่ว่าผมนะ
ถ้าไม่ให้ทาย คงไม่ลงมาหรอก
โอเคครับขอบคุณมากๆเลยครับลุง เดี๋ยวลุงลองเปิดนะว่าลุงชอบหรือเปล่า อ่ะ ขอเสื้อมาให้ลุง ไม่รู้เหมือนกันนะว่าลุงจะชอบไหม
อยู่อะไร
ครับ อ่ะ ชอบไหมลุง ผมว่าเสื้ออย่างนี้ลุงน่าจะชอบนะ ได้ไหม
มันก็ได้ ได้นะ
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้
อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ลุงอันนี้อันนี้มันเกินมามันเกินมาเขาแจกเขาแจกมาให้ผมเอามาแจกให้ลุงครับ
อ๋อ
แต่สองใบนี้ได้อยู่นะ
เออ
ได้ไหมลุง
ได้เยอะ
ได้อยู่นะไอ้กระโปรงนี่ไม่ต้องใส่นะลุง เอาไว้
รู้แล้ว
เอาไว้เช็ดเอาไว้อะไรก็ได้ลุงเอาไว้เช็ดเนื้อเช็ดอะไรนะ แล้วก็วันนี้เนี่ย ผมมี เรื่องจะมารบกวนลุงเรื่องหนึ่งครับ
เรื่องอะไร
ลุงลองดูนี่สิครับ
อย่าว่านะ เองจะเอาให้มา มาให้ลุง ลุงเทงให้เอง
เป็นไงบ้างลุงมีดใบนี้
มันก็พกไว้ป้องกันตัวได้ แต่ว่า จะเอาไปตัดฟืนตัดอะไรพวกนี้ ทำเนื้ออะไรพวกนี้น่ะมันไม่ได้หรอก
อยากจะเอาไว้ป้องกันตัวจากพวกลูกน้องไอโฟนอย่างเงี้ยครับไว้ป้องกันสิ่งชั่วร้ายครับ
อ๋อ ก็ได้อยู่แหละ
อืม
แต่ลุงไม่มีอะไรหรอกมันอยู่ที่ศรัทธา
อืม ผมอยากจะให้ลุงมาช่วยปลุกเสกให้หน่อยจะได้หรือเปล่าจะเป็นการรบกวนลุงหรือเปล่าครับ
ไม่หรอก
งั้นผมจะขอให้ลุงช่วยปลุกเสกให้หน่อยได้หรือเปล่าครับ
สักครู่นะ
ได้ครับ โอ้ย เป็น เป็นมีดเป็นเหล็กน้ำพีครับลุง นี่นะมีอักขระอะไรคมนะ สิ่งนี้เองนะเอาไว้ป้องกันพูดผีนะ มันไม่คมมากนะแต่ว่าปลายนะถือว่า แหลมใช้ได้ พอมาทำพิธีได้ไหมลุงมีดใบนี้
ได้
อืม งั้นผมขออนุญาตจริงๆนะครับลุงขออนุญาตรบกวนลุงหน่อยนะครับ ขออนุญาตรบกวนลุงจริงๆครับ ขออนุญาตถอยห่างพี่พี่
เอาไป แล้วรีบออกไปจากป่าแห่งนี้
ขอบคุณครับ
ไวๆ
ให้ผมเดินออกไปเลยเหรอครับ นายยี่เบอร์ยังไม่เบอร์เลยนะครับ
แล้วเองจะไปไหนต่อ
ก็คงจะต้องเดินทางกลับแล้วครับ คือตอนนี้คือมีด ก็คือต้องใช้ยังไงบ้างครับ พอจะอธิบายผมได้ไหมครับ
ดึง แล้วก็
ใช้สำหรับจ้วงอย่างเดียวใช่ไหมลุง
แค่นั้น ไม่มีอะไรยากก็แค่นี้ แล้วก็แค่นี้
ผมต้องแบบว่า เออสวดมนต์หรือว่าท่องคาถาอะไรไหม
ไม่
ไม่ต้องใช่ไหมครับ
ใช่
อืม ครับลุงขอบขอขอบคุณลุงมากๆเลยครับ
ครับ
ผมจะต้องคงต้องคงเดินทางกลับแล้วล่ะครับ แล้วลุงจะไปไหนต่ออีกไหมครับ
ลุงจะเดินทางไปหาแดงที่บ้าน
อืม อืมงั้นเดินไปพร้อมผมเลยไหมล่ะเพราะยังไงผมก็ต้องกลับบ้าน
ครับ
ไปลุงไป เดี๋ยวผมช่วยถือกระเป๋าให้นะ เดี๋ยวผมช่วยถือกระเป๋าเสือไปให้ ไปลุง รองรองเท้าลุงไปไหนอะครับอ๋อบอกว่ารองเท้าลุงฮะไม่มีซิระหว่างทางก็จะชวนลุงคุยไปด้วยนะ ลุงครับ เมื่อคืนลุงนอนไหนครับ เมื่อคืนผมไม่เห็นลุงมาบ้านผมเลย
นอนที่พัก
นอนที่ป่าใช่ไหมลุง
ใช่
อืม มีอะไรแปลกๆมาหาลุงบ้างไหมเมื่อคืน
ไม่มีหรอก
เหรอครับ
คิดมาก
อืม ผมได้ข่าวมาว่ามีอะไรนะ คนชื่ออะไรนะ แผนแผนอะไรสักอย่างลุงเป็นใครแล้วครับ พอบอกผมได้ไหม
พี่ชายของตาโพนมันได้กลับมาแล้ว
อ๋อมันเป็นพี่ชายพี่ชายของเอ่อตาพ่อเหรอครับ
ใช่
อืม
แต่หน้าที่นี้คงจะไม่ใช่หน้าที่ของลุงแล้ว
อืม
ลุงจะยกหน้าที่นี้ให้เป็นลูกชายของลุง
ลุงมีลูกชายด้วยเหรอ
ใช่
อืม ลูกชายของลุงนี่คือใครผมขออนุญาตถามได้ไหมครับ ชื่อว่าอะไรผมจะได้รู้จัก พอจะบอกผมได้ไหมครับ
ไปตามพี่ชายเองเลย
อืมใช่คนผมขอขออนุญาตนะครับใช่คนที่แบบสีผิวออกจะแบบว่าคำๆใช่ไหมครับลุง
ไม่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืม ลูกชายลุง มีมีชื่อหรือเปล่าครับลุงพอจะบอกผมได้ไหม
ไม่มี
ผมไม่มีชื่อนะ
มี ลุงหยอกเล่น
<laughs> คนอะไรไม่มีชื่อ ลุงครับ สรุปลูกชายลุงชื่อว่าอะไรครับบอกบอกผมได้ไหม
อยู่โน่น
นนท์เหรออุ้ยชื่อคุ้นคุณนะลุง
ใช่
เขาอายุเยอะยังลุงประมาณประมาณไหนรุ่นราวประมาณไหนพอบอกผมได้ไหม
ยี่สิบ
โอ้ เป็นหนุ่มแล้วนี่ อายุยี่สิบแล้ว อยากเจอแฟนลุงจังเลย
ไม่มี
เอ้า แล้วลุงมีลูกได้ไง
ไม่รู้คิดเอาเอง
<laughs> ถ้าลุงมีลูกลุงก็ต้องมีแฟนสิ ใช่ไหมครับ
เคย มันก็แค่เคย
อืมเลิกไปแล้ว ใช่ไหม
มันเป็นการจากลาที่น่าเจ็บปวด
อืม
แต่ลุงไม่อยากจะพูดถึงมันแล้ว
อืม
แต่ในเวลานี้ เหมือนมีเสียงคนคุยกันด้านหน้านู้น
ใช่ใช่ใช่ลุงผมก็ได้ยินเหมือนกัน
ลุงคิดว่า เรา ต้องรีบไปกันจะดีไหม
ใช่ลุงเออลุงผมขอคำคมเกี่ยวกับความรักได้ไหมทำไม
นะ
คำคมความรักผมขอหน่อยได้ไหมลุง
คำคมอะไรไม่เข้าใจ
คำคมเกี่ยวกับความรักอะไรอย่างเงี้ยลุง
คำคมอะไร
คำคมที่ลุงชอบพูดอะ
ไม่มี
คำที่แบบมันพูดแล้วแบบว่ามันตรงอะผมจะอธิบายยังไงดี
พูดไม่เป็นหรอก
อืม
เอาเป็นว่าลุงรักใครไม่เป็น
อืม ลุงรักใครไม่เป็นเลย
ใช่
อืม เป็นโสดก็ดีแล้วใช่ไหมลุง
ใช่
อืม ถ้าเกิดว่ามีคนมาจีบลุงอย่างนี้นี่ลุงสนใจไหม เพื่ออาจจะมีคนชอบลุงก็ได้
ไม่หรอก
ไม่สนใจแล้ว
มันมีเสียงคนคุยกัน
ใช่เอาละเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันยังลุง
ใช่
ก็แค่พี่ ฝากเป็นกำลัง
เดี๋ยวชาวบ้านลุงคิดว่าน่าจะเป็นชาวบ้าน
ใช่ลุง มีเสียงชาวบ้านอยู่ข้างล่างนะ ก็พี่ๆนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมและลุงชัยนะพี่ๆก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่ๆครับสวัสดีครับ ไปให้ลุงเดินกลับ